ขณะที่อยู่บนนั่งห้างในช่วงกลางดึกพลานยับแกก็สังเกตเห็นดวงไฟลอยไปลอยมาอยู่ไกลๆตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นผีโพงหรือไม่ก็ผีกระสือที่ออกหากินเศษซากเน่าเหม็นของสัตว์ป่าก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกหลังจากที่กลับออกมาจากป่าล่วงเข้าวันที่สองก็มีชาวบ้านเข้าไปเจอร่างของคนถูกฆ่าตายอยู่กลางป่าสภาพตอนนั้นก็แทบจะเหลือแต่โครงกระดูกแล้วน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองหรือสามวันเหลือแต่หัวกับใบหน้าที่ดวงตาปูดโปนแทบจะปลิ้นออกมาไม่รู้ว่าเป็นคนหมู่บ้านไหนก่อนหน้านั้นประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็มีพรานเข้าไปเจอเสือที่มันเข้าไปหากินอยู่ในป่าที่ชาวบ้านชอบเข้าไปหาของป่าและหน่อไม้แถวๆนั้นแต่ตอนนั้นยังไม่มีใครถูกมันทำอันตรายใดๆแถมยังถูกพรานไล่ยิงจนหนีเข้าป่าลึกไปแล้วมันจะได้ไม่กล้าย้อนกลับเข้ามาหากินใกล้กับป่าที่ชาวบ้านหากินกันมาเนิ่นนานอีกแต่ไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาและฆ่าคนตายจนได้ก็เลยต้องมีพรานที่พากันออกตามล่าเสือไปด้วยล่าสัตว์ของตนเองไปด้วยแต่นั่นก็ยังมีพรานบางคนพลาดท่าถูกเสือฆ่าตายเข้าไปอีกพรานยับและพรานในหมู่บ้านรวมทั้งพรานที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกันก็พากันเดินเท้าออกตามล่าเสืออย่างหนักอยู่สองสามวันแต่ก็ไม่เจอตัวมันมีเพียงแค่ร่องรอยเท้าที่ดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันมาจากไหนไปทางไหนกันแน่เหมือนว่ามันจะมีความฉลาดอยู่บ้างเหมือนกัน เมื่อพากันเดินเท้าเข้าไปเรื่อยๆก็ไปเจอกับเครื่องอัฐบริขารของพระที่กระจัดกระจายอยู่ตามบริเวณป่านั่นพร้อมกับกฎที่ยังดูสภาพดีอยู่เมื่อเดินสำรวจไปในบริเวณนั้นถึงได้เจอกับร่างที่เหลือแต่โครงกระดูกและเศษผ้าเหลืองที่ขาดกระจัดกระจายน่าจะเป็นร่างสังขารของพระธุดงค์ซึ่งก็น่าจะถูกเสือกัดกินร่างจนหมดเช่นกันแต่ไม่รู้ว่าท่านมรณภาพเองหรือว่าถูกเสือฆ่าตายก็เลยต้องช่วยกันนำเอาเครื่องใช้และโครงกระดูกของท่านขุดหลุมฝังเอาไว้ในป่านั่นเองเมื่อดูท่าว่าจะหาตัวไอ้ลายนั่นไม่เจอแน่จึงพากันแยกย้ายกลับบางคนก็แยกย้ายออกไปหาที่มัดห้างดักยิงสัตว์ป่าของตนเองตามปกติเช่นเดียวกันกับพลานยับที่แกต้องล่าสัตว์เอาเนื้อกลับไปเป็นอาหารเพิ่มก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปหาแหล่งที่มีสัตว์ป่าหากินที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองเพราะคิดว่าเสือมันอาจจะย้อนกลับมาหรือไม่ก็ผ่านมายังป่าบริเวณเดิมนั่นอีกในขณะที่อยู่บนนั่งห้างช่วงค่ำๆแกก็ได้มองเห็นดวงไฟนั่นอีกครั้งแต่ว่ามันอยู่ไกลก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแน่ก่อนที่มันจะเลยหายไป ช่วงห้าทุ่มกว่าก็มีอีเก้งตัวอ้วนผีโผล่เข้ามาให้ยิงหลังสิ้นเสียงปืนที่แกยิงอีเก้งได้ไม่นานก็มีดวงไฟปรากฏออกมาให้เห็นอีกครั้งครั้งนี้มันตรงดิ่งเข้ามาทางนั่งห้างของพลานยับแกจ้องมองอยู่นานกว่ามันจะเข้ามาใกล้ จนเมื่อเห็นได้ชัดเจนมันก็เข้ามาลากเอาอีเก้งที่แกยิงออกไปแล้วพลานยับจึงตวาดเสียงดังลั่นไอ้เพลินนี่เอ็งกล้าเข้ามาลักเอาอีเก้งที่ข้ายิงต่อหน้าต่อตาเชียวหรือก่อนที่ร่างของทิดเพลินจะถือตะเกียงเดินหายลับไปพร้อมกับลากเอาร่างอีเก้งไปด้วยพลานยับแกก็ยกปืนยิงขู่ไล่หลังมันไปนัดหนึ่งไอเด็กเวรกล้ามาล้วงคองูเห่าอย่างข้าเชียวหรือ ด้วยความโมโหพลานยับรีบสะพายปืนปีนลงจากนั่งห้างทันทีสาวเท้าสวบสวบไล่ตามทิดเพลินไปเรื่อยๆซึ่งร่างของทิดเพลินนั่นก็ไวซะเหลือเกินมันเดินหายวับไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้งแต่พลานยับแกก็เดินตามไปอย่างไม่ลดละด้วยความโมโหจนไปเจอกับร่างเสือลายพาดกรตัวใหญ่ยาวเกือบเจ็ดศอก ลายพาดกรของมันสะท้อนกับแสงจันทร์เลื่อมมาบมาบแม้จะมืดทำเอาแกถึงกับผงะต้องถอยหลังกลูดตายแล้ววะเกือบไปแล้วไหมล่ะกูแกโชคดีที่ไอ้ลายพาดกรนั่นมันมีเหยื่อให้กินอยู่แล้วก็เลยไม่ได้สนใจพลานยับแกรีบผ่าออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีปากแกก็พร่ำบ่นไปเรื่อยเป็นเพราะไอ้เพลินแท้ๆข้าเกือบจะถูกเสือฆ่าตายซะแล้ว มัวแต่คิดโมโหทิดเพลินจนลืมเรื่องการล่าเสือไปเสียสนิทเมื่อฉุดคิดขึ้นมาได้แกก็รีบย่องย้อนกลับไปที่ป่านั่นอีกครั้งเมื่อเข้าไปถึงก็ยังเห็นไอ้ลายนั่นมันยังฉีกกินเหยื่อของมันไม่สนใจอะไรแม้จะมองไม่ชัดว่ามันกินอะไรกันแน่พลานยับรีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆใกล้ๆเพื่อความปลอดภัยหากว่าพลาดท่ากระสุนนัดเดียวไม่สามารถฆ่ามันได้เพราะว่ามันใหญ่โตขนาดนั้นอาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันได้เมื่อได้ที่เหมาะๆก็ยกปืนเล็งลงไปสับไกลทันทีเสียงปืนระเบิดตูมร่างไอ้ลายพาดกรนั่นก็สะดุ้งโหยงกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่ขาหน้าของมันจนเมื่อตั้งหลักได้ก็ยังเซถลาก่อนที่พลานยับจะได้ยิงซ้ำมันก็กระโจนขากระเพกกระเพกหนีไปซะก่อนเสียงแกบ่นว่าไม่น่าพลาดให้มันหนีไปได้ แต่ก็ยังคิดว่ามันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่แกพยายามเพ่งมองลงไปดูว่ามันกินอะไรกันแน่เมื่อครู่นี้แต่แสงจันทร์ก็ช่างไม่เป็นใจเสียเลยจนครู่ใหญ่ๆก็มีดวงไฟปรากฏขึ้นมาอีกมันตรงดิ่งเข้ามาบริเวณที่เสือกินเหยื่อนั่นพอดีพลานยับแกจะดูว่าทิดเพลินเข้ามาแล้วจะทำอะไรอีกเมื่อร่างที่ถือตะเกียงนั่นโผล่ใกล้เข้ามาทิดเพลินก็แหงนมองขึ้นไปบนต้นไม้ใกล้ๆบริเวณนั้นเสียงของพลานยับแกก็ร้องถามลงมา เอ็งมองหาข้าหรือไอ้เพลินร่างทิดเพลินหันขวับมองขึ้นไปบนต้นไม้ที่มีเสียงของพลานยับดังขึ้นแสงตะเกียงที่สาดส่องใบหน้าของทิดเพลินนั่นมันช่างดูจืดชืดราวกับว่าใบหน้านั้นไม่มีเลือดสูบฉีดเลยแม้แต่น้อยเมื่อทิดเพลินเห็นพลานยับนั่งอยู่บนนั้นก็ร้องบอกให้แกลงมา ลุงยับช่วยฉันด้วยฉันถูกเสือขย่ำมา พลานยับมองที่แขนของทิดเพลินก็มีเลือดแดงฉานอย่างที่มันบอกอ้าวนั่นเองไปทำอีท่าไหนล่ะนั่นถึงได้ถูกเสือมันขย่ำเอา ไปเดี๋ยวกลับไปพักที่นั่งห้างของข้าซะก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับออกไปจากป่า ขืนเองมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้เสือมันจะคาบไปกินซะก่อน พลานยับแกรีบปีนลงจากต้นไม้โดยที่ร่างของทิดเพลินนั้นจ้องมองแทบไม่กระพริบตาพลานยับเองแกก็มีสัญชาตญาณของพลานอยู่พอตัว ไม่หันหลังให้กับใครเด็ดขาดเมื่ออยู่ในยามคับขันเมื่อลงมาถึงพื้นก็บอกให้ทิดเพลินเดินนำหน้าไปก่อนไปไอ้เพลินเอ็งเดินนำไปก่อนที่นั่งห้างของข้านั่นแหละ ข้าจะระวังด้านหลังให้ทิดเพลินก็เดินไปทางด้านที่มีเหยื่อของเสือที่มันทิ้งเอาไว้พอเข้าไปใกล้แสงตะเกียงก็สาดเข้าไปเห็นร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นพลานยับที่เดินตามหลังมาถึงกับผงะแกรีบยกปืนยิงเข้าไปที่ด้านหลังของทิดเพลินนั่นอย่างจังจนร่างของทิดเพลินกระเด็นหัวทิ่มล้มกลิ้งลงไปนอนกับพื้นเสียงทิดเพลินร้องโหกดังลั่นด้วยความเจ็บปวดเสียงนั่นมันไม่ใช่เสียงคนก่อนที่มันจะลุกพรวดกระโจนหนีไปด้วยความตกใจร่างที่นอนแน่นิ่งนั่นก็เป็นร่างของทิดเพลินพลานยับถึงได้รู้ได้ทันทีว่าร่างเมื่อคู่นั้นต้องไม่ใช่คนแน่มันน่าจะเป็นเสือสมิงด้วยเสียงของมันที่ร้องออกมาเมื่อครู่มันวิ่งโกยแนบไปขนาดนั้นตะเกียงยังไม่ดับเลยคิดถึงเรื่องเสือสมิงที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังด้วยแล้วแกก็รีบหาต้นไม้เพื่อจะปีนหนีขึ้นไปซะก่อนก่อนที่มันจะตั้งหลักย้อนกลับมาอีกถึงว่าที่แขนของมันไม่เหมือนกับโดนเสือขย่ำมาเพราะว่าเสื้อไม่มีรอยขาดแต่เหมือนว่าจะโดนกระสุนปืนที่แกยิงไอ้ลายพาดก่อนไปก่อนหน้านั้นซะมากกว่าเมื่อครู่มันก็คงจะตกใจเมื่อรู้ว่าเหยื่ออย่างพลานยับนั้นไหวตัวทันและก็ยังถูกยิงเข้าไปซะก่อนที่จริงแล้วแม้ว่ามันจะเป็นเสือสมิงก็ยังไม่มีความฉลาดมากไปกว่าคนและแม้ว่ามันจะบาดเจ็บหนักจากคมกระสุนทั้งขาหน้าและกลางหลังก็ไม่ได้ทำให้มันสิ้นฤทธิ์แต่ยิ่งทำให้มันโมโหมากขึ้นครู่เดียวมันก็ร้องคำรามลั่นวิ่งพุ่งกระโจนมาแต่ไกล ร่างของมันได้เปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วเมื่อพุ่งกลับมาเจอพรานยับกำลังปีนป่ายขึ้นบนต้นไม้มันก็พุ่งกระโจนขึ้นไปตะปบเอาร่างของพลานยับตกลงมา พลานยับเสียท่าตกลงมาที่พื้นหงายเคเล่ร่างไอ้ลายเสือสมิงที่ใหญ่โตราวเจ็ดศอกก็ค่อมร่างของแกฝังคมเขี้ยวขย่ำเข้าไปที่ไหล่ด้านขวาก่อนที่มันจะกระชากสุดแรงแต่มันก็ไม่สามารถที่จะฉีกเนื้อหนังของพลานยับได้ แม้ว่าแกจะมีอาคมติดตัวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรที่ช่วยให้แกรอดตายได้นั่นน่าจะเป็นเครื่องรางที่พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็สืบทอดมาตั้งแต่พรานรุ่นปู่รุ่นพ่อนู่นแล้วแกรีบหาทางที่จะหลุดออกไปจากกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันให้ได้ ไม่รู้ว่าปืนกระเด็นออกไปไหนแล้วมีเพียงแค่มีดอีเน็บที่พกติดเอวเอาไว้เท่านั้น แกรีบชักออกมาแทงสวนเข้าไปที่ร่างของมันสุดแรงอยู่สองสามครั้งจนไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันร้องโอกถึงได้ถอยหลังละออกจากร่างของแกไปเลือดสดๆแดงฉานไปทั้งร่างของมันพลานยับรีบกระเสือกกระสนเข้าไปคว้าเอาปืนกลับมาได้รีบยิงสวนเข้าไปก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้ามาอีกสิ้นเสียงปืนที่ระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันพอดิบพอดีมันถึงกับฟุบลงไปกองกับพื้นแกคิดว่ามันคงจะตายแต่กลับไม่ตายแม้ว่าเลือดจะทะลักออกมาอาบใบหน้าและร่างของมันจนแดงเถือกมันกลับลุกขึ้นมาได้อีกครั้งในร่างของทิดเพลินยืนหน้าซีดถือตะเกียงดวงเดิมร้องถามพลานยับด้วยเสียงที่หยาบแห้งลุงยับจะฆ่าฉันให้ตายเลยหรือไงนี่ฉันไอ้เพลินไงลุงพลานยับแกรีบสับไกยิงเข้าไปที่ตะเกียงดวงนั้นทันทีจนตะเกียงตกจากมือของมันดับสนิทร่างของทิดเพลินถึงได้หายวับไปเหลือแต่ร่างของไอ้ลายพาดกรนอนตาค้างอยู่ตรงนั้นเอง ถ้าไม่ยิงให้ตะเกียงดับมันคงจะไม่มีทางตายง่ายๆเป็นอย่างที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังไม่มีผิดพลานยับแกรีบเดินกลับไปที่นั่งห้างของตนเองทันทีทิ้งร่างของทิดเพลินกับไอ้ลายเสือสมิงไว้ที่นั่นก่อนพอฟ้าสางถึงได้รีบออกไปจากป่าบอกข่าวให้กับชาวบ้านว่าทิดเพลินถูกเสือฆ่าตายไปเมื่อคืนแต่เสือนั่นก็ถูกแกฆ่าตายไปแล้วและแกก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ลายนั่นมันเป็นเสือสมิง มันไม่ได้เหลือหลักฐานอะไรเอาไว้ขืนบอกไปก็คงจะไม่มีใครเชื่อเอาไว้ให้มีคราวหน้าก็ต้องเข้าไปเจอกับตัวเองถึงจะได้รู้